สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลินเดลนะครับ และเราก็อยู่ใกล้กับ งานคฤหาสน์ภูผาเพลิง <laughs> มันคือปราสาทที่ลินเดลนะฮะ แล้วก็นี่เป็นภารกิจนะครับที่ นางธานิหลอกเรามานะครับ นี่ภูผาเพลิงนะครับ ผมได้ทำ quest หลายๆอันหลายภารกิจนะของภูผาเพลิงที่มันหลอกใช้เรา จนมาถึงลินเดลนะฮะ ฝ่าฟันมาจนถึงขนาดนี้กว่าจะมานี่ต้องฆ่าหัวหน้าตัวใหญ่2รูเลยนะครับ เมื่อกี้ประมาทไปหน่อย <laughs> โคตรทุเรศเลย เอาละ เราจะกินใหม่ ไอ้นี่เรายังกินอยู่ใช่ไหมเนี่ย ฮะ ไปเก็บตังค์ก่อนนะ ไปเก็บศพ เก็บศพของตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่ <laughs> เพื่อนๆว่ายังไงบ้างครับรู้สึกว่า เรากินไม่ได้แล้วนะ เบอร์นาร์ดนายต้องช่วยเรา เรากลัวมันเหลือเกิน นายจัดการมันเลยเบอร์นาร์ด เรารู้ว่าตัวนี้มันจ้องฆ่านาย เราจะให้มัน stun นี่แน่ ไงน้อง เบอร์นาร์ดนายเก่งจังเลย โอ้โห โอ้มันกินยาเว้ย กินยา โอ้โห จะจัดการมันให้นายเองโอ้โห โอ้โห แม่งโคตรแรงเลย โอ้โห โอ้โหนั่นเนี่ย ไม่ธรรมดา เราช่วยนายเอง มันไม่สตันเลยอะ โอ้โห ไม่จะโว้ย หลบหนีโอ้โหหลบไม่ทันนะ มาเลยน้อง ยาหมดแล้วสิ ยาข้ามีเยอะเป็นตันเลย อ้าวล้มเข้าไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> คืออ้าวตายแล้วยังไม่ทันเลย โชเอ๋ย เบอร์นาร์ดนายมาโคตรเก่งเลยอะ <laughs> แล้วเราก็เสร็จสิ้นภารกิจของภูผาเพลิงที่ลินเดลนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นภารกิจอยู่ที่เมืองน้ำแข็งนู่นแหละนะ ตอนนี้เห็นไหมนี่น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ ยากอยู่นะ เอาละเราก็จะได้ชุดนะฮะสงครามนะครับ เกาะขาศูนย์สงครามนะครับ แล้วเราก็จะไปหานางทันนี่นะฮะ ผมคิดว่านางทันนี่น่าจะส่งเราไปที่ นู่นนะ ส่งเราไปหาไลงาร์ดนะฮะ ไลงาร์ด แต่เราจะไม่ฆ่าไลงาร์ดนะครับ นานิ นานี ร่างของโซรายัส ร่างของ อ๋อ ก็พูดถึงลูกของนางอะนะ จากนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากระยัดด้วยนะครับ เราจะไปหาเบอร์นาร์ดนะครับ เบอร์นาร์ดก็จะคงจะด่าเราเช่นเคยนะ ปากดีเหมือนเคย สุดท้ายเราก็ต้องเจอกับนายเบอร์นาร์ด ตามกันเลย ข้ารอเจ้าอยู่ ฝากตอบแทนมาให้มันคือสิ่งที่เจ้าควรถือไว้ โทสะของเกลเมียนะครับ นี่ก็เป็นมนตรานะ เรามาถึงวาระที่ชีวิตจบลงอย่างอนาถจ้ะ ด่าด้วย เรียนรู้ทักษะนี่มีทักษะให้เยอะเลยนะครับ เรียนหมดแล้วซื้อหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้มานะฮะ จากณที่นี้เดี๋ยวเราจะมาใส่นะครับ อุปกรณ์นะ ก็คืออันนี้นั่นเองอสูรสงครามนะครับ นี่ ช่วงนี้เราจะใส่อสูรสงครามสักพักหนึ่งฮะ เท่ๆนะครับ นี่เห็นไหม เท่ไหม แล้วก็ มาดูที่มนตรานะครับ มนตรานี่ก็คือ ความฉลาด 28 นะครับ หนึ่งในคาถา ลาวาแห่งเกลเมีย เสกลาวาให้ผุดพุ่งจากพื้นพุ่งกระจายไปรอบๆ หากช้าจะพ่นต่อเนื่องได้นานยิ่งขึ้นนะ ว่ากันว่าคาถานี้คือโทสะแห่งภูเขาไฟ แต่การคิดว่าจะใช้คาถานี้คงต้อง เป็นความจองหองของมนุษย์ ไม่ก็อสรพิษก็มั่ง ประมาณว่าแบบโอ้ พวกแกต้องตายซะเถอะอย่างเงี้ยเขาจะระเบิดพลังออกจากโรโตแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรนะ
Like,
ใส่ไม่ได้นะ
I might grab a bat, I don't know.
ครับ
My wrath, my blood boils over like,
ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยว
oh God, here goes.
เราจะ
I lost all feeling from my head to my toes.
ไป
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
จัดการเจ้า อะไรนะ เจ้าร่าง ปลอมนะ ออกจากปราสาทนะฮะแล้วเราจะไป
So have you ever felt betrayed?
เมืองแข่งเพื่อเก็บข้าวสงครามต่อไป
Switches how you see things, realize.